สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพามาชมสระนะครับขุดเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันนะครับ สระลูกนี้ความลึกอยู่ที่ ประมาณ 15 เมตรนะครับ ส่วน เนื้อที่ของสระก็น่าจะประมาณ3 งาน 3 งานถึง 4 งานนะครับไม่ถึงไร่ดีนะครับผม สระลูกนี้ก็ขยายลูกเก่านะครับมันมีลูกเก่าสระเก่าอยู่แล้วหน่อยนึงนะฮะ ขยาย ก็เป็นขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับปลูกทุเรียนนะครับ จะปลูกทุเรียนอยู่ข้างบนนู่นนะครับผมจะตัดเป็นคันบันไดนะฮะก็ วันนี้ผมก็จะขึ้นไปตัดเป็นคันบันไดลงมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมสระก่อนเนาะ จากที่พี่น้องก็ได้ติดตามกันนะฮะ หลายคลิป ที่ผมถ่ายลง ฝั่งนี้ก็เป็นถนนนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนทุเรียนนะครับอีกเจ้าหนึ่ง แต่ว่าเขามีสระอยู่แล้ว <laughs> สระลูกนี้ก็ขุดตรงไปเลยนะฮะไม่ได้ไว้เบิร์มนะครับเพราะว่ามันจะได้ ไว้เบิร์มหรือไม่ไว้เบิร์มนี่คือมันแล้วแต่เจ้าของนะบางคนเขาก็ไม่ชอบไว้เบิร์มนะฮะ บางคนเขาก็อยากให้ไว้เอามีเบิร์มนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถ้าเกิดมีเบิร์มก็มีไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสระเก่าที่ขยายสระเก่าออกมานี่คือ สระเก่าเขาไม่มีเบิร์มนะครับสระเก่าเขาขุดลึก แล้วก็ถ้าเกิดเราจะไว้เบิร์มงี้ก็มันก็จะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับผม ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ <laughs> นี่เวลาปิดสระลักษณะแบบนี้ก็ปิดทีละชั้นนะครับ ปิดชั้นล่างเราเอื้อมถึง แต่ชั้นบนนั้นเราโกยดินออกไปก่อนโกยดินออกไปห่างๆตูดเราเลยให้เราเดินได้ พอเราปิดชั้นล่างเสร็จปุ๊บเราก็เขี่ยดินชั้นบนมาทับนะครับ ง่ายๆนะแค่นี้เอง <laughs> แล้วแต่นะครับผม พี่ๆน้องๆบางท่านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ก็เอาเป็นความรู้เอาเป็นประสบ เอาเป็นเขาเรียกว่า ดูเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าสวยไหมมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ บางคนก็ พี่ๆน้องๆบางท่านอาจจะสวยกว่า อาจจะเก่งกว่า ก็มีเยอะแยะนะฮะ แต่นี้เราก็แค่ ถ่าย ให้ท่านที่ไม่เป็นนะครับ หรือว่าน้องๆที่กำลัง ขับไมคโคร หาแนวทางขุดสระอะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนด้านนอกนี่เราก็ขุดกั้นน้ำเอาไว้นะครับ รอบสระเลย ไม่ให้น้ำนอกลงสระนะครับ ถ้าน้ำข้างนอกลงนี่สระพังนะครับ ก็สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านด้วยนะครับ FC ที่อยู่จังหวัดจันทบุรีหรือว่าทุกจังหวัดนะครับ ที่คอยติดตามผลงาน ของ YouTube 6ล้อจันทบุรีนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ ก็สำหรับ FC ที่ อยู่ไกลเคียงนะครับผมหรือว่าอยู่จังหวัดไกลเคียงนะฮะ อยากให้ผมไปถ่ายทำ รถของท่านทำงานนะครับ ลงช่อง YouTube นะครับผม ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ หรือว่าติดต่อเบอร์ผมด้วยก็ได้ครับ ถ้าเกิดผมว่างผมจะไปถ่ายนะฮะ เบอร์ผมก็ 0985065130 นะครับผม ID Line ก็เบอร์นี้แหละครับ นู่นนะฮะตัดขั้นบันไดก็ตัดได้เกือบครึ่งแล้วแหละมาถึงตรงนั้นแล้วนะ เดี๋ยว ตัดขั้นบันไดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะ พี่น้องหลายท่านก็อยากจะชมนะครับผมว่าตัดขั้นบันได เขาตัดกันแบบไหน ส่วนพี่น้องอีกหลายท่านคงจะเคยทำแล้วแหละถ้าอยู่จังหวัดจันทร์ก็น่าจะเคยทำนะครับ สำหรับงานขุดสระลึกๆแล้วก็ปั้นโคกยกล่องทุเรียน ตัดคันบันไดนะครับ ต้องการคันไว้รอบเลยนะครับผมมีคันไว้รอบ ไม่ให้น้ำมันเข้าสระนะฮะฝั่งนู้นก็มีคันนะนี่เราเอาดินมาถมแถวนี้แหละที่แรกแถวนี้เป็นหุบหมดนะครับ นี่เป็นหุบหมดเราถมแล้วก็ตั้งแต่เสร็จแล้วคือต้องการคันไว้ด้วยนะ ไม่ให้น้ำลงสระถ้าน้ำลงนี่เดี๋ยวมันจะแทงเป็นร่องหมดนะครับ ให้น้ำมันออกช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่ พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆลงนะครับทุกเช้า บางคลิปอาจจะโดนใจนะฮะบางคลิปอาจจะไม่โดนใจก็ไม่เป็นไงครับผม ก็ ยังดีขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ นู่นนะสวนทุเรียนเขายังสวยดู <laughs> เอาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาพี่น้องมาชมสระนะครับ เสร็จแล้วนะ <coughs> ก็ พี่น้องก็ความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับผมว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ